สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจชีวิตเสกได้ by ปิ๋วธิรานะคะเราจะใช้สภาวะการที่เราไว้วางใจอย่างไรจะทำให้เราสามารถได้ผลลัพธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ครูปิ๋วแน่ใจอยู่แล้วค่ะว่าทุกๆคนในชีวิตของเราอะค่ะเราส่วนใหญ่ล้วนมีประสบการณ์ในการอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งที่เรานับถือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆค่ะที่แต่ละคนนับถือเพื่อให้เราได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาและก็เราต้องการ ซึ่งแน่นอนค่ะเวลาเราอธิษฐานร้องขอสิ่งใดก็ตาม เราปรารถนาที่จะได้ผลลัพธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าเพราะเหตุใดนะการอธิษฐานของเราจึงไม่สามารถนำผลลัพธ์มาให้เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไลฟ์นี้ค่ะมีคำตอบให้กับทุกๆคนวิธีการในการที่คุณจะใช้ความรู้สึกไว้วางใจแบบไหนที่จะทำให้คุณสามารถได้ผลลัพธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสิ่งที่สำคัญเลยค่ะเวลาที่คุณจะอธิษฐานร้องขอสิ่งใดก็ตามแน่นอนค่ะคุณจำเป็นต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาก่อนว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริง และสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือการที่คุณมีความรู้สึกว่าเราต้องได้รับมันอย่างแน่นอนซึ่งตรงจุดนี้ล่ะค่ะทุกคนเป็นสิ่งที่มันท้าทายมาก ที่จะทำยังไงนะให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอธิษฐานออกไปอ่ะเราได้รับอย่างแน่นอนตรงจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่สำคัญเดี๋ยววันนี้ครูปิ๋วก็จะมาแบ่งปันให้นะคะครูปิ๋วเองมีโอกาสนะคะได้เรียนรู้เรื่องของระบบจิตนะคะและทำให้รู้ว่าเราทุกๆคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ค่ะไม่ใช่เหตุบังเอิญเรามีพระผู้สร้างโลกและจักรวาลเราถือกำเนิดมาค่ะ จากการที่เราถูกสร้างมา เราทุกๆคนถูกสร้างมาด้วยความรัก ไม่ใช่ว่าเราถูกสร้างมาเพื่อชดใช้กรรม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณมีวิธีคิดเกี่ยวกับการกำเนิดของคุณค่ะว่าคุณเกิดมาเพราะคุณเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเหมือนเมื่อก่อนที่ครูปิ๋วก็คิดแบบนั้น มันจะเป็นจุดที่จะบล็อก ความคิดของคุณค่ะ มันจะเป็นจุดที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมนั่นหมายความว่าชะตาชีวิตฉันถูกกำหนดมาแล้วฉันไม่สามารถเป็นในสิ่งที่แตกต่างได้ฉันไม่สามารถมีความอิสระว่าฉันจะต้องการเป็นอะไรได้แต่ถ้าคุณสามารถปลดล็อกได้ว่าคุณทุกๆคนเกิดจากพระผู้สร้างเกิดจากพระเจ้าที่สร้างคุณขึ้นมาเพื่อ ให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตและสร้างคุณมาด้วยความรัก ไม่ได้สร้างคุณขึ้นมาเพื่อให้คุณชดใช้กรรมค่ะ การอธิษฐานร้องขอของคุณจะเป็นการอธิษฐานร้องขอที่คุณเชื่อว่า คุณเกิดมาด้วยความรัก ดังนั้นการที่คุณอธิษฐานร้องขอคุณจะเชื่อมั่นขึ้นว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานออกไปนั้นคุณย่อมได้รับอย่างแน่นอน และเมื่อคุณรู้ว่าจุดกำเนิดของคุณเกิดจากพระผู้สร้างพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาล คุณจะมีความคิดและความรู้สึกหนึ่งเลยว่า ท่านคือพระผู้สร้างโลกและจักรวาล ท่านอุดมสมบูรณ์มากๆท่านมั่งคั่งเหลือเฟือ ท่านสามารถกำหนดเสกสร้างทุกๆสิ่งได้ และทุกๆสิ่งที่ท่านสร้าง ล้วนมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นทั้งหมดไม่มีข้อจำกัด เหมือนวันนี้ค่ะเหมือนถ้าคุณมีพ่อที่ร่ำรวยมากเป็นพ่อที่ร่ำรวยระดับโลก เวลาคุณจะขออะไรจากพ่อของคุณค่ะ คุณเชื่อมั่นและศรัทธาอยู่แล้วว่า เรื่องของเงินไม่มีปัญหากับพ่อ เรื่องใดๆก็ตามไม่มีปัญหากับพ่อคุณอธิษฐานร้องขอสิ่งใด พ่อคุณให้อย่างแน่นอนเมื่อพ่อคุณพิจารณาว่าคุณสมควรจะได้รับ และคุณมั่นใจอย่างแน่นอนว่าพ่อรักคุณมากที่สุดในโลกไม่มีใครรักคุณเท่ากับพ่อของคุณ และคุณก็รู้อีกอย่างหนึ่งว่า ทุกๆครั้ง ที่คุณทำผิดพลาดคุณล้มเหลว พ่อคุณเมตตาคุณอย่างมากมายที่จะให้คุณเรียนรู้สั่งสอนคุณที่จะให้คุณเรียนรู้ให้คุณปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งค่ะ เมื่อคุณอธิษฐานร้องขอไปแล้วคุณรู้อย่างแน่ชัดว่าต้นกำเนิดของคุณคุณมีพ่อทางจิตวิญญาณที่เป็นพระผู้สร้างคุณและสร้างคุณด้วยความรัก พ่อคุณมีความมั่งคั่งร่ำรวย มากๆไม่มีสิ่งใดที่พ่อ ให้คุณไม่ได้ และพ่อรักและเมตตาคุณเป็นที่สุด เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้ค่ะ เมื่อคุณเชื่อและศรัทธาแบบนี้ค่ะ เมื่อคุณอธิษฐานร้องขอไปคุณจะมีความเชื่อและศรัทธาในการที่คุณอธิษฐานออกไป พระเจ้าสื่อสารในหนังสือ Conversation with God ว่า เราให้เจ้า ก่อนที่เจ้าจะร้องขอไปเรียบร้อยแล้ว แต่พอเราสงสัยว่าเราจะได้รับไหม อะไรก็ตามที่เราคิดและเราสงสัย เรากำลังส่งคลื่นสั่นสะเทือนออกไปค่ะ เป็นการ confirm เป็นความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ สุดท้ายเราจึงไม่ได้รับ ครูปิ๋วอยากจะยกตัวอย่างแบบนี้นะคะทุกคน เมื่อทุกคนมีความรู้สึก และทุกคนรับรู้แล้วว่าคุณเกิดมาจากการสร้างด้วยความรัก เมื่อคุณต้องการจะอธิษฐานออกไปค่ะ สภาวะจิตของคุณที่คุณอธิษฐานต้องเป็นสภาวะจิตที่คุณเชื่อมั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณไม่คลางแคลงสงสัยว่า คุณได้อย่างแน่นอน วิธีการค่ะ ที่คุณจะใช้ ขอยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นพ่อคน คุณมีลูกอยู่คนหนึ่งที่คุณรักเขามาก แล้วลูกคุณตอนนี้อายุสิบขวบ แล้วลูกคุณบอกว่าพ่อครับ ผมอยากได้รถมอเตอร์ไซค์มากเลย ผมเห็นข้างบ้านขับมอเตอร์ไซค์ ผมอยากขับมอเตอร์ไซค์มากเลยครับพ่อ พ่อซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ผมได้ไหม ความรู้สึกของคนเป็นพ่อค่ะ ถึงแม้ครูปิ๋วไม่มีลูกนะคะ แต่มีหลานเนาะ ความรู้สึกของคนเป็นพ่อแน่นอนลูกอยากได้อะไร พ่ออยากให้ลูกเสมอ เมื่อลูกร้องขอออกไปค่ะ ลูกร้องขอเพราะลูกรู้แน่นอนว่า พ่อมีเงินที่จะซื้อให้เขาได้อย่างแน่นอน ซื้อให้ณตอนนี้เวลานี้ก็ยังได้ แล้วพ่อก็บอกว่า รอให้ลูกอายุสิบแปดปีก่อนนะ ที่พ่อคิดว่าลูกสามารถที่จะรักษามอเตอร์ไซค์ได้ และลูกมีวุฒิภาวะมากพอและคู่ควรกับการขับรถมอเตอร์ไซค์ พ่อจะซื้อให้ลูก ถ้าลูกได้ยินแบบนั้น เขาเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมว่าพ่อให้เขาอย่างแน่นอนในสิ่งที่เขาร้องขอพ่อออกไป และเขาก็ใช้สภาวะในแต่ละวันคือการที่ไม่เซาซีพ่อ แต่สร้างให้พ่อเห็นว่าเขาคู่ควร ที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์ตอนอายุสิบแปดปี เขาก็ลงมือทำโดยการที่รับผิดชอบในการเรียนหนังสือ ลงมือทำโดยการที่เขาไปศึกษากฎหมายต่างๆ เวลาที่เขาขับมอเตอร์ไซค์ เขาเรียนรู้และตระเตรียมตัวเขาเองให้คู่ควรกับการมีมอเตอร์ไซค์ เพื่อให้พ่อเห็นว่าเขาชัดเจนในสิ่งที่เขาปรารถนาและเขาต้องการ และตระเตรียมตัวเขาให้พร้อม ให้คู่ควรกับสิ่งที่เขาร้องขอออกไป แต่หากทางกลับกันค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจว่าพ่อจะให้มอไซค์เขาไหม เขาเห็นเพื่อนบ้านขับมอเตอร์ไซค์ในรุ่นรุ่นเดียวกับเขาคือสิบขวบแต่สามารถขับมอเตอร์ไซค์ได้ แล้วเขาใจเร็วด่วนได้ เขาอยากขับ แล้วก็เขาก็แอบไปขับมอเตอร์ไซค์ให้เพื่อนสอนขับมอเตอร์ไซค์ให้กับเขา แล้วปรากฏว่า พ่อรู้ ว่าเขา แอบไปขับมอเตอร์ไซค์โดยไม่ทำตามกฎเกณฑ์ที่วางไว้ โชคดีที่เขาไม่เจออุบัติเหตุ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ทำให้พ่อเขาเห็นว่าลูกเขาไม่สามารถที่จะรอคอยได้ และทำให้พ่อไม่เชื่อมั่นและมั่นใจว่าแท้จริงแล้วเขาจะคู่ควรกับการได้รับมอเตอร์ไซค์ตอนอายุสิบแปดปีไหม สิ่งหนึ่งที่ลึกๆที่ทำให้ลูกค่ะไม่เชื่อพ่อว่าพ่อจะให้มอเตอร์ไซค์ตอนอายุสิบแปดปี เขาก็เลยไปขับมอเตอร์ไซค์ก่อน อาจจะด้วยความรู้สึกว่าอยากให้พ่อเห็นว่าเขาขับได้นะแท้จริงเขาทำได้นะ แต่กฎก็คือกฎ เมื่อพ่อบอกว่าสิบแปดปีก็ต้องสิบแปดปีแน่นอนค่ะ เขาย่อมจะไม่ได้รับความเชื่อใจจากพ่อแล้ว ข้อตกลงที่บอกว่าสิบแปดปี อาจจะต้องเลื่อนไปเพราะไม่ทำตามกฎเกณฑ์ แต่ถ้าหากเขาทำเหมือนเคสแรก คือเขารอคอยและเขาไปศึกษากฎหมายต่างๆเรื่องของการขับมอเตอร์ไซค์และเรียนหนังสือให้เก่งๆเพื่อแสดงให้พ่อเห็นว่าเขามีวุฒิภาวะเขามีความรับผิดชอบและเขาพร้อมที่จะดูแลมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นอย่างดีเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เมื่อเขาทำให้พ่อเขาเห็นค่ะว่าเขาคู่ควรจากอายุสิบแปดปีพ่ออาจจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ตอนอายุสิบห้าปี ทำไมครูปิ๋วถึงยกตัวอย่างเคสแบบนี้ คุณเคยเป็นไหมที่หลายๆครั้งเวลาคุณร้องขออธิษฐานออกไปค่ะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อมั่นมั่นใจว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอออกไปนั้นจะได้รับ แล้วคุณก็วุ่นวายใจตลอดเลย จึงทำให้สุดท้ายคุณไม่ได้รับค่ะ ขอยกตัวอย่างตอนครูปิ๋วนะคะตอนนั้นค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ครูปิ๋วมาขายเกี่ยวกับบ้านและก็ที่ดิน มีอยู่เคสหนึ่งค่ะครูปิ๋วขายบ้าน แล้วมีกำหนดระยะเวลาว่าลูกค้าต้องตอบตกลงตอนไหน คุณรู้ไหมคะด้วยความที่ครูปิ๋วค่ะ ไม่ไว้วางใจ แล้วเรารีบเร่งให้ลูกค้าตอบ ว่าเขาจะเอายังไงเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนภายในลึกๆเราอะค่ะ เรากลัว ที่จะไม่ได้รับ พอกลัวที่จะไม่ได้รับเกิดอะไรรู้ไหมคะ แทนที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะซื้อนะคะ เขารู้สึกว่าทำไมรีบร้อนขนาดนั้น สุดท้ายค่ะเขาตัดสินใจไม่ซื้อ นี่ก็เป็นเพราะอะไรคะเพราะครูปิ๋วไม่ไว้วางใจค่ะ เพราะความรู้สึกลึกๆคือเรากลัว ว่าเขาจะไม่ซื้อ แต่พอเราไปรีบเร่งแทนที่เขาจะได้คิดหาวิธีการว่าหาทางว่าจะทำยังไงจะกู้ตรงไหนยังไงมันกลายเป็นว่าพอรีบเขาค่ะ เขาก็ปวดหัวไงทุกคน วิธีการง่ายๆในการแก้การปวดหัวความวุ่นวายก็คือตัดรำคาญก็คือโอเคให้รายอื่นไปก่อนได้เลย เป็นไงคะผลลัพธ์จากการที่เราไม่เชื่อมั่นไม่ไว้วางใจสุดท้ายครูปิ๋วก็ไม่ได้รับค่ะ การอธิษฐานร้องขอออกไป สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้คือวันนี้ เมื่อคุณอธิษฐานร้องขอไปส่วนใหญ่สิ่งที่เราอธิษฐานร้องขอไปจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าหนทางจะมาทางไหน เราตันเราหาทางออกไม่เจอเราต้องการมีตัวช่วย เราต้องการให้บางสิ่งบางอย่างมาช่วยเรา เพราะเราหาทางออกไม่เจอแล้วดังนั้นเมื่อคุณหาบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณนับถือมาช่วยคุณค่ะ คุณรู้ว่ามันเหนือบ่ากว่าแรงคุณ คุณก็ต้องไว้วางใจ และหน้าที่ของคุณคือตระเตรียมตัวคุณเองให้คู่ควรกับผลลัพธ์หรือสิ่งที่คุณอธิษฐานออกไป ท่านนโปเลียนฮิลแบ่งปันไว้ค่ะว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราปรารถนาความสำเร็จ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องตระเตรียมตัวเราเองให้พร้อม เราต้องรู้ว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม เราต้องพัฒนาด้านไหน เราต้องปรับเปลี่ยนนิสัยอย่างไร เราต้องมีความรู้สึก แบบไหน เราต้องมีบุคลิกแบบไหน ที่จะคู่ควรกับเป้าหมายที่เราต้องการนั่นคือการตระเตรียมตัวเราเองให้พร้อมและคู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราต้องการ ใช่ค่ะน้องรุธไว้วางใจแล้วเตรียมตัวให้คู่ควรว่าเราได้รับแล้วใช่ค่ะถูกต้องค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราส่วนใหญ่ อธิษฐานออกไป แล้วเราไม่ได้รับในสิ่งที่เราต้องการ อย่างแรก เพราะเราไม่ได้เชื่อมั่นและศรัทธาว่า พระผู้สร้างหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอธิษฐานร้องขอไปนั้นมีอยู่จริง เราไม่เชื่อแห่งอำนาจพลังอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ถ้าคุณเชื่อพลังแห่งอำนาจศักดิ์สิทธิ์นั้นค่ะว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ความมหัศจรรย์มีอยู่จริง คุณจะไม่มีความลังเลสงสัยเลยเหมือนวันนี้ถ้าใครก็ตามที่คุณเชื่อว่าความมหัศจรรย์มีอยู่จริง คุณก็ย่อมได้รับความมหัศจรรย์ แต่ถ้าคุณเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าความมหัศจรรย์มีอยู่จริง ความมหัศจรรย์จะไม่มีทางเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ดังนั้นคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง คือคุณ ต้องเชื่อมั่นและศรัทธาตัวคุณเองว่าคุณคู่ควร กับสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าหากนะวันนี้ผลลัพธ์ในปัจจุบันของคุณค่ะคุณมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทแต่คุณปรารถนามีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัวคือ สองหมื่น บาท แน่นอนตอนนี้คุณรู้ว่า หนึ่งหมื่น อ่ะคุณได้อยู่แล้วชัวชัวคุณได้อยู่แล้ว แต่คุณต้องการเพิ่มอีกเป็นเท่าตัว นั่นหมายความว่าการที่คุณจะรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับผลลัพธ์ คือการที่คุณ ต้องสร้างให้ตัวคุณเอง มีคุณค่าที่เท่ากับเงินที่เพิ่มขึ้นคือ สองหมื่น สร้างยังไงล่ะให้ตัวเองมีคุณค่า ลงมือทำที่มากยิ่งขึ้น ใช้ความรู้สึกใช้จิตวิญญาณในการลงมือทำใช้หัวใจใช้ทุ่มเทพละกำลังสุดความสามารถในการลงมือทำและลงมือทำด้วยความรักด้วยความสุข พัฒนาตัวคุณเองให้คู่ควร กับเงิน สองหมื่น ที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวที่คุณต้องการจะได้รับ แน่นอนค่ะ ตอนที่คุณรู้ว่าคุณต้องการได้เป็น สองหมื่น คุณต้องวางแผนว่าคุณต้องทำอะไรเพิ่ม แล้วคุณก็ลงมือทำในการทำงานนั้นเพิ่มทันที เมื่อคุณลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างและเปลี่ยนไปค่ะ คุณไม่ได้ทำเหมือนเดิม คุณไม่ได้ทำสิ่งเดิม ความรู้สึกลึกๆของคุณนะคะ คุณรู้สึกข้างในเลยว่าคุณไม่ได้อยู่กับที่ คุณกำลังพัฒนา คุณกำลังต่อยอด คุณกำลังขยายศักยภาพ คุณกำลังพยายามเพิ่มขึ้น ความรู้สึกภายในของคุณนั่นแหละค่ะ มันจะสร้างให้เกิดเป็นความเชื่อว่าคุณคู่ควรกับผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาและคุณต้องการที่เพิ่มมากขึ้น เพราะคุณไม่สามารถหลอกความรู้สึกของคุณเองได้เลยค่ะ คุณหลอกอย่างอื่นได้ แต่คุณหลอกความรู้สึกข้างในของคุณไม่ได้ ถ้าความรู้สึกข้างในของคุณไม่เชื่อ คุณก็จะไม่ได้รับ แต่ถ้าข้างในของคุณเขารู้สึกแล้วเขาเชื่อ แล้วยิ่งเขารู้สึกว่าคุณพยายาม เขารู้สึกว่าคุณมุมานะ เขารู้สึกว่าทำเต็มที่ เขารู้สึกว่ามันเต็มกำลังเต็มความสามารถและเต็มใจอย่างมากๆที่จะทำ คุณก็ย่อมจะได้รับ ความสั่นสะเทือนจากความรู้สึกนั่นนะคะ มันเป็นพลังงานที่ส่งออกไป ให้คุณคู่ควรที่จะได้รับ อย่างที่สาม คือการที่คุณ อยู่กับสิ่งแวดล้อม อยู่กับคนที่เขามีผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการไปเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ทุกคนรู้ไหม มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณพาตัวคุณเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อม ไปอยู่ในความรู้สึก ไปอยู่ในอารมณ์ร่วมของคนที่เขาได้รับไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณ สวมการเป็นที่เป็นแบบนั้น สวมบุคลิกของเขา สวมท่าทางของเขา แล้วก็จินตนาการว่าเวลาคุณได้รับมาแล้ว คุณจะเป็นแบบไหน คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะมีความฟินขนาดไหน อารมณ์ความรู้สึกที่คุณรู้สึกนั่นแหละค่ะว่าคุณได้รับแล้วจากการที่คุณไม่มีอารมณ์ร่วมอ่ะ แล้วมารู้สึกกับคุณเลยว่าคุณได้รับแล้ว คุณได้มันเรียบร้อยแล้วมันเกิดขึ้นจริงกับคุณแล้ว คุณกำลังสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานแห่งคลื่นพลังงานแห่งแรงดึงดูดออกไปค่ะ แล้วคุณจะไม่มีช่องว่างที่เหลืออยู่เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณจะมีแต่ความอบอวลของความรู้สึกที่ว่ามันเป็นไปได้เท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ที่อธิษฐานร้องขอแล้วไม่ได้เพราะ ความรู้สึกเราไม่นิ่งเดี๋ยวรู้สึกว่าได้เดี๋ยวรู้สึกว่าไม่ได้เดี๋ยวก็รู้สึกว่าได้เดี๋ยวก็รู้สึกว่าไม่ได้อารมณ์ของเราอะค่ะมันไหลอยู่ตลอดเวลาเลยโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันก็เลยทำให้เราไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาว่าสิ่งที่เราอธิษฐานร้องขอไปนั้นเราสมควรจะได้รับเราจะได้รับเราก็เลยไม่ได้รับเพราะความเชื่อมั่นของเราระหว่างทางอะค่ะมันสั่นคลอนอยู่ตลอดเวลาเลย ดังนั้นการที่คุณค่ะ ใช้ความรู้สึกและอยู่กับสภาวะสภาพแวดล้อมของคนที่เขาได้ผลลัพธ์แล้วมันถึงมีผลต่อคุณมากยิ่งนับปัจจุบันตอนนี้นะคะ คุณสามารถดูผลลัพธ์ต่างๆได้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จจากต้นแบบของคุณไม่ว่าไลฟ์สไตล์ของเขาทาง Facebook ทาง Instagram ทาง TikTok ทางช่อง YouTube เรามีข้อมูลแบบนี้ค่ะของคนที่ประสบความสำเร็จให้เห็นเยอะแยะมากมายเลย มันสามารถทำให้คุณใช้คำว่าจินตนาการของคุณอะได้อย่างง่ายขึ้นจากในอดีตที่เราไม่มีเรื่องของการสื่อสารขนาดนี้ทุกคนเมื่อในอดีตการจินตนาการจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นภาพแต่ณวันนี้ค่ะการที่คุณสามารถที่จะเห็นคนที่เขาสำเร็จ สามารถเห็นต้นแบบของคุณสามารถเห็นไลฟ์สไตล์ของเขาสามารถเห็นชีวิตการเป็นอยู่ของเขาสามารถเห็น บ้านของเขาสามารถเห็น ชีวิตของเขาได้ทั้งหมดแบบนี้ค่ะมันจะสามารถทำให้คุณน่ะจินตนาการได้ง่ายขึ้นคุณเห็นภาพได้ง่ายขึ้นและทำให้ตัวคุณนะคะ ไปมีอารมณ์ร่วมกับเขามีความรู้สึกร่วมกับเขานั่นแหละค่ะจะทำให้ทุกๆช่วงเวลาของคุณค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีอารมณ์แห่งความสุขมีอารมณ์แห่งความสนุกสนานแล้วก็เชื่อมั่นและศรัทธาอยู่ตลอดเส้นทางระหว่างที่คุณอธิษฐานออกไปแล้วค่ะจึงทำให้คุณสามารถมีสภาวะความรู้สึกที่เชื่อมั่นศรัทธาไว้วางใจและมีอารมณ์ร่วมถึงความรู้สึกว่าคุณได้รับมันไปเรียบร้อยแล้วเกิดขึ้นในความรู้สึกในจินตนาการของคุณและเกิดขึ้นเป็นภาพและก็ปรากฏขึ้นจริงในชีวิตของคุณได้ค่ะนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นเหมือนเด็กผู้ชายคนนั้นแล้วก็ คุณใช้ความรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่นและศรัทธาว่าพ่อคุณอ่ะให้คุณได้อย่างแน่นอนแต่คุณต้องทำตัวให้พ่อคุณเห็นว่าคุณคู่ควรและทำให้พ่อคุณเห็นว่าคุณมีความรับผิดชอบที่จะสามารถดูแลของสิ่งเนี้ยให้ยั่งยืนได้ คุณก็จะใช้สภาวะความรู้สึกของเด็กผู้ชายคนนั้นละค่ะที่ระหว่างที่รอแปดปีในการที่พ่อจะให้มอไซค์นั้นคุณก็เรียนหนังสือให้ดีเรียนรู้ของกฎหมายกฎจราจรต่างๆแล้วก็ทำให้พ่อเห็นว่าคุณมีวุฒิภาวะมากพอแล้วนะเหมาะสมแล้วนะที่จะสามารถมีมอไซค์ได้จึงสามารถทำให้ผลลัพธ์ค่ะพ่อคุณบอกว่าสิบแปดปีนั้นกลับมาเหลือแค่สิบห้าปีแล้วคุณก็ได้มอไซค์มาครอบครองจากการที่คุณสร้างตัวคุณเองให้ถึงพร้อมและตระเตรียมตัวคุณเองไว้ให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณต้องการเพราะแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ครูปิ๋วอยากจะบอกทุกคนนะคะ เราทุกๆคนแม้แต่ครูปิ๋วเองค่ะเวลาที่ครูปิ๋วปรารถนาจะได้อะไรในชีวิต ไม่ว่าเรื่องของรายได้สิ่งที่ครูปิ๋วปรารถนาเลยทุกคนคือต้องการมีรายได้ที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืน ไม่ได้ต้องการว่ามีรายได้เข้ามาแล้วสุดท้ายมันก็ตกลงมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ตกลงรวยแล้วก็ตกลงครูปิ๋วไม่ได้ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบนั้นค่ะเพราะได้เรียนรู้ประสบการณ์แล้วว่าการที่เรามีเงินที่มากขึ้นแล้วเราก็ตกลงเงินมันตกลงมาค่ะมันไม่ยั่งยืนนั้นมันเป็นแบบไหน แต่หากวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยแบบยั่งยืนแล้วแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสามารถทำให้คุณมีความเป็นอยู่ที่มั่งคั่งและยั่งยืนคือการที่คุณต้องคู่ควรกับผลลัพธ์ที่คุณปรารถนานั้นด้วย จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆค่ะ ที่คุณต้องพัฒนาตัวเองขยายศักยภาพตัวคุณเองและสร้างตัวคุณเองให้ถึงพร้อมและคู่ควรกับผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้ เพราะหากว่า เราได้ผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้แล้วค่ะ แต่พอเราอ่ะไม่คู่ควรเรารักษาผลลัพธ์นั้นไว้ไม่ได้ สุดท้ายคุณก็ต้องลุกขึ้นมาค่ะแล้วก็สร้างมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันทำให้เราเสียเวลามากๆเลยทุกคนเราเสียเวลากับชีวิตมากๆเลยค่ะแต่วันนี้ถ้าเราขยายศักยภาพของเราสร้างตัวเราให้คู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้ และพร้อมที่จะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ พร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองในทุกๆมิติของชีวิต เพื่อให้เราสามารถได้ผลลัพธ์ที่เราอธิษฐาน ผลลัพธ์ที่เราปรารถนาและต้องการออกไปนั้น เป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและคู่ควรและอยู่กับเราตลอดชีวิต จำเป็นเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่คุณต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง กล้าออกจากพื้นที่เดิมๆที่คุณเคยเป็น กล้าที่จะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองเรียนรู้ในสิ่งใหม่ กล้าที่จะทิ้งนิสัยบางนิสัยที่มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ กล้าที่จะปรับบุคลิกพัฒนาบุคลิกให้เป็นบุคลิกที่คู่ควรกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการค่ะ สุดท้ายเมื่อคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณอธิษฐานและคุณต้องการ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่คุณต้องการเข้ามาอย่างรวดเร็วและยั่งยืนตลอดชีวิตของคุณค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตของคุณและสามารถทำให้คุณค่ะ อธิษฐานสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการได้ผลลัพธ์แบบชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนที่คุณปรารถนาต้องการอะไรในชีวิต ให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาในชีวิตแล้วก็มีความสุขสนุกเบิกบาน มีชีวิตที่สดใสเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ